สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับผมสน เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ ก็มาวิเคราะห์ฟุตบอลเจาะลึกให้ในเนื้อเนื้อเหมือนเดิมโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกนะครับ เมื่อวานนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ happy กันนะครับ แล้วก็ย้ำอีกทีนะ ใครชอบคอนเทนต์ของเราเนี่ย ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ TikTok นะ ชื่อเดียวกันนะครับ ชื่อว่าทางบอลนะครับตอนทหารสระอางองูบอใบไม้ออ่างลอลิงทางบอลฝากกันด้วยนะครับอ่ะส่วนวันนี้ครับพรีเมียร์ลีกสามคู่ก็ไปดูเกมที่เวลาตีสองครึ่งก่อนนะครับเซาท์แฮมป์ตันเจอน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์คู่นี้เนี่ยศึกผีเน่าลงผุนะครับเซาท์แฮมป์ตันอันดับบ๊วยยี่สิบส่วนฟอเรสต์อันดับสิบแปด ก็เซาท์แฮมป์ตันมีสิบสองแต้มฟอเรสต์มีสิบสี่แต้มแย่พอๆกันนะครับแต่เซาท์แฮมป์ตันคือแพ้ติดต่อกันมาห้าเกมตอนนี้หาทรงไม่เจอเลยนะครับส่วนฟอเรสต์เนี่ยนัดที่แล้วมีเสมอเชลซีได้แบบเซอร์ไพรส์ หนึ่งหนึ่ง มีช่วงที่เล่นดีนะครับคู่นี้เนี่ยเจอกันมาก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าเซาท์แฮมป์ตันดีกว่านะครับแต่ว่าเกมนี้ไม่ใช่นะครับผมว่าเกรดนักเตะของฟอเรสต์ตอนนี้เนี่ย บางตำแหน่งดูดีกว่าเซาท์แฮมป์ตันด้วยนะครับพวกเรนันโรดี้พวกนักเตะอย่างลินการ์ดพวกกองหน้าอย่างอีโวนิยี่ส่วนเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยมีแต่แย่ลงนะที่แล้วก็แพ้ไบรตันคาบ้าน หนึ่งสาม คู่นี้เนี่ยเซาท์แฮมป์ตันเปิดมาเหนือกว่าแต่ผมว่าให้เชียร์ฟอเรสต์นะครับน่าจะมีมุมไม่แพ้อาจจะมีเซอร์ไพรส์มาถึงชนะได้เลยคู่นี้เชียร์น็อตติงแฮมฟอเรสต์นะครับส่วนคู่สองครับเกมเวลาตีสามตรงนะครับแอสตันวิลล่าเจอวูฟวิลล่าแม่งฟอร์มโคตรดีนะครับโดยพนัดที่บุกไปชนะสเปอร์ สองศูนย์ เกมรับแน่นแล้วก็สวนกลับน่ากลัวภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรี่คือเคี่ยวมากนะครับเกมรับเนี่ยดีแล้วก็สวนกลับเรียกได้ว่าหวังผลได้ส่วนฝั่งวูฟเนี่ยถึงแม้ได้ลูกคูเล่นโลเปติกีมาทำแต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดโดยเฉพาะในเกมรับนะครับนัดที่แล้วเล่นกับแมนยูแล้วก็เกมรับพลาดเยอะจริงๆแพ้แค่ ศูนย์หนึ่ง แต่ว่าเกมรับเนี่ยพลาดแล้วก็อาจจะเกือควรเสียมากกว่าหนึ่งด้วยนะแต่ว่าก็ยังแก้ไขสถานการณ์กันได้เพราะนั้นวันนี้ผมว่าวิลล่าเล่นในบ้านพอที่จะเชื่อใจเชียร์ได้นะครับอย่างแย่คือเสมอ แล้วก็มุมชนะเนี่ยมีมากกว่าวูฟนะครับขาดแค่จาคอบแรมซี่ตัวเดียวพวกนักเตะอย่างดักกัสลุยกำลังฟอร์มดีโอลี่วัตกินเลออนไบลี่นะครับน่าเชียร์คู่นี้เชียร์วิลล่านะครับส่วนคู่สุดท้ายครับไปดูเกมระหว่าง คริสตัลพาเลซกับสเปอร์นะครับคู่นี้เตะเวลาตีสาม พาเลซเนี่ยนัดที่แล้วก็เกินคาดนะครับบุกชนะทีมอย่างบอร์นมัธได้ สองศูนย์ เลยแล้วก็ clean sheet ส่วนสเปอร์เนี่ยนะที่แล้วถือว่าโหลยถ้วยนะครับแพ้คาบ้านให้กับวิลล่าไป ศูนย์สอง ก่อนหน้านั้นก็มีสะดุดเสมอเบรนท์ฟอร์ด สองสอง ทั้งที่ตามก่อน ศูนย์สอง ด้วยนะครับเกมนั้นก็ควรแพ้แต่ว่ามีหนึ่งแต้มเพราะนั้นตอนนี้ผมว่าสเปอร์กำลังขาลงเกมรุกเนี่ยมีปัญหาเพราะว่าไม่มีคูลูเซฟสกี้ไม่มีริชาร์ลิสันส่วนซอนเฮงมินก็ฟอร์มไม่ดีแฮร์รี่เคนก็ฟอร์ม drop ตัวรุกเนี่ยเจ็บเยอะนะครับสเปอร์ส่วนฝั่ง พาเลซเนี่ยก็ใช้วิธีการเดิมๆนะครับตั้งรับแล้วก็สวนกลับน่าจะเรียกได้ว่าแก้เผ็ดสเปอร์ได้แล้วก็สเปอร์มีถึงขั้นแพ้เลยนะถ้าเกมรับพาเลซแน่นๆเกมนี้พาเลซอาจจะไม่มีไทริกมิเชลกับเจมส์ทอมกินนะสองแนวรับแต่เชื่อว่าน่าจะไม่กระทบนะครับคู่นี้เชียร์พาเลซนะให้รองไปนะครับน่าจะไม่มีปัญหาเชียร์ไปที่พาเลซนะครับเพราะนั้นสามคู่พรีเมียร์ลีกในประจำวันพุธนะครับชอบไปที่ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ชอบแอสตัน วิลล่าแล้วก็ชอบคริสตัล พาเลซนะครับฝากไว้สามทีมนะฮะแล้วก็ใครชอบคอนเทนต์ของผมสนก็ฝากกดติดตามทั้งใน Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ชื่อว่าช่องทางบอลนะครับฝากกันด้วยนะครับทางบอลภาษาไทยเลยนะฮะอ่ะก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานจะได้เรียกได้ว่ามีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับฝากติดตามช่องด้วยนะฮะเอานี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ